คิดลึกเกินไปหรือนู่นนี่นั่นแล้วหาว่าเราเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่พอพี่มาไลฟ์กับหลินถูกต้อง ถูกต้องเลยนี่คือนิสัยพี่ดิวอีหลีแฟนคลับ บางคนที่ดราม่าว่าตอนพี่ดิวไปขึ้นเวทีแพรวๆไปขึ้นซันอันนั้นมันเป็นคอนเสิร์ตมันเป็นคอนเสิร์ตแต่พี่ move on แล้วนะแต่จริงๆอ่ะถ้าใครดูแก่นสารดีๆอ่ะพี่ตลกจะตายพี่เป็นคนตลก
จากคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดิว ธีรภัทรเองเนี่ยก็ได้มีการพูดเอาไว้นะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้เนี่ยนะก็โดนดราม่าหนักเลย หลังจากที่ไปขึ้นเวทีของแพรวพราวแสงทองมานะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีการพูดบนเวทีเนี่ยแบบไม่เหมาะสมทำให้แฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยไม่พอใจในคำพูดของพี่ดิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปย้อนฟังกันหน่อยครับคุณผู้ชมว่าคลิปที่พี่ดิวเนี่ยได้มีการพูดบนเวทีของแพรวพราวเนี่ยคือคลิปไหนนั่นเองครับ
ซันพี่ถามตรงๆนะ
อะไรอย่าเพิ่งนะไม่คิดจะร้องเพลงกันเลยเหรอครับ
ที่คุยกันที่แบบแอบจิ้นแอบ
ครับ
มุ้งมิ้งอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
เชื่อไหมหมอนที่บ้านพี่ขายไป3 ผืนละ สำลีแตกมากเพราะพี่จิกหมอนแล้วพี่ก็ลุ้นว่า
ครับ
มึงจะบอกคบกันมึงก็คบกันไปเถอะ
ไม่คือตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงผมก็เป็นคนตรงเหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าเราให้เกียรติผู้หญิงเราชอบแต่ด้วยหลายๆอย่างด้วยนะตอนนี้อันนี้ตอบตรงๆไงพี่ดิว
ครับผม
ครับแต่เราให้เกียรติเขาเอาไว้ถึงเวลาดีกว่าเดี๋ยวผมบอกพี่คนแรกเลย
ให้เกียรติหรือซันหน้าตาดีเราเลือกได้ แพรวพราวเขาก็มีครอบครัวแล้วนะเธอจะมารักแพรวพราวแล้วเธอจะรับเขาได้ยังไงเขามีแฟนเขาเคยมีแฟนมีลูกมาแล้ว
อะไรนะครับ เอ้าแล้วปัจจุบัน
แม่ไม้ลูกติดด่า
ไม่ใช่แล้วปัจจุบันเขามีปะล่ะ
ปัจจุบันเขาก็ไม่มี
ไม่มี
แต่พูดตรงนะตั้งแต่เจอแพรวพราวตั้งแต่จ้างแพรวพราวนะ
ครับ
ทุกวันนี้สวย รถแล้วก็สตองสิ่งสำคัญคืออยากฮิวใจให้แพรวพราวเพราะว่านางผ่านอะไรมาเยอะนางโดนเนี่ยคนในนี้แหละบางทีอาจจะด่านางแพรวพราวแสงทอง
ใคร ใคร
ใคร ถามคำเดียวนะครับ
ค่ะ
อดีตที่ผ่านมามันไม่สำคัญหรอกปัจจุบันเราต้องยึดถือปัจจุบัน ทุกวันนี้แพรวพราวยืนตรงนี้ได้ผ่านดราม่าทุกอย่างมาได้ รักแพรวพราวไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่มาแตะไป ทุกคนพูดตรงๆนะ ขันเจ้าถือดาทั้งประเทศทั้งเสียแล้วเจ้าเป็นผู้หญิงโตหน่อยๆผู้เดียวอ่ะแล้วพอเป็นทางเลือกอ่ะเขากับว่ากลับมา ยื้อเท่าไหร่เขาก็ไม่กลับมาหรือเอียงกระซางแต่ว่ามือนี้ คุณให้อภัย หรือให้กำลังใจผู้หญิงคนที่ชื่อแพรวพราวแสงทองไหมครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญกว่า แต่ว่าวันนี้ อดีตจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญนะครับ มีแพรวพราวมีซัน มีดิวที่เป็นคู่จิ้นกับซันแค่นั้นจบ
ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพี่ดิว ธีรภัทรเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาระบายความในใจกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าล่าสุดถ้าใครติดตามพี่ดิวเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่ดิวได้มีการเอาน้องหลินเนี่ยมาไลฟ์สดด้วยนะฮะแล้วพี่ดิวบอกว่าอันนี้เนี่ยคือตัวตนของพี่ดิวจริงๆเลยนะฮะสนุกสนานเฮฮาไม่มีอะไรเนี่ยฮะส่วนดราม่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ดิวเองเป็นคนชอบสนุกมักม่วนมักจอยนั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยครับ
ผมไม่ไปก็พี่อาจจะทิ้งผมไง
ไม่ทิ้ง
ก็พี่บอกว่าพี่มีกิ๊กแล้วอ่ะ
พี่ลุกขึ้นมาหา ไม่มีกิ๊กแล้ว
ก็พี่จะมาคบผมทำไมอ่ะในเมื่อพี่มีคนอื่นอยู่แล้ว
หนูเลิกแล้ว
พี่จะต้องมาคบผมทำไมอ่ะ
หนูขอให้จริงๆ ด้วย ขอให้มาปังๆนะ
คือ ครับขอบคุณที่สอนเขา
ก็คิดให้เงินด้วยใจคือหนูขอโทษ รัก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 เหมือนกัน
ขอบคุณมากที่สอนเขาให้เป็นคนดี
ป๋าสวยอะกระเป๋าอะ ดีมาก
ไม่จะเอาไหมอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
ไม่เป็นด่าหนู
ไม่เนี่ยเชื่อไหมกระเป๋าใบเนี้ย เขาอ่ะ อุตส่าห์เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อจะมอบให้ตัวเอง
มีไอพี่อาลีมาทำไมอ่ะ
พี่เป็นกระเทยเป็นกระเทย คนมัน entertain น่ะแล้วคนก็ไม่เสพความสุขแต่คนไปเสพความทุกข์ คนไปเสพความทุกข์แต่พอหลินมาพี่ดิวแล้วพี่เชื่อไหมเมื่อคืนนั่งอยู่กับหลินน่ะ ในหัวสมองประมวลผลเยอะมากเอ้าน้องมาขายของน้องจะขายของยังไงจะขายครีมยังไงพอหยิบครีมไข่มุกมา มันดีมากดีมากคือก็ลุ้นนะว่าคือใจพี่อ่ะอยากให้บอกว่าหลินครีมไข่มุกเท่าไหร่พี่บอก399หลินหั่นเลยจ้า199เออเลิศเลิศอะไรอย่างเงี้ยแต่ พี่ต้องเท้าความก่อนว่าพี่เป็นคนมีความสุขมากในชีวิตแล้วจริงๆอ่ะชีวิตคือในมุมลึกๆไม่เคยมีใครรู้ว่าพี่ดิวเป็นคนยังไงพี่จะบอกว่าหนึ่งพี่เป็นคนตลก จริงๆพี่ดิวไม่ใช่เป็นคนแบบผู้บริหารที่ทุกคนเห็นว่าสวัสดีครับวันนี้ พี่ไม่ได้อยากทำตัวให้น่าเกรงขามเลย แต่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันออกไปในเมื่อคืนน่ะแฟนคลับเสือบอมันคือตัวตนพี่ เลยสังเกตไหมพี่ดิวกลับบ้านต่างจังหวัดทำไมชีวิตพี่รู้สึกแบบเอ้ยทำไมชีวิตพี่ดิวทำตัวแบบนั้น